Repeat กันเลยค่ะ Unit 3 My Friends เพื่อนเพื่อนของฉัน Listen, point and repeat. Listen, point and repeat. A man. A boy. A woman. A girl. A M A N. A man ผู้ชายคนหนึ่ง A B O Y. A boy เด็กผู้ชายคนหนึ่ง A W O M A N. A woman ผู้หญิงคนหนึ่ง A G I R L. A girl เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆ ฝึกอ่านด้วยนะคะ ฝึกสะกดคำให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ Point to the man. That is the man. เด็กๆสังเกตนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า point to the man ชี้ไปที่ผู้ชายคนนั้นนะคะคำว่า the แสดงว่าเป็นคำเฉพาะเจาะจงนะคะ สังเกตนะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ไกลตัวของผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็ชี้ไปที่รูปภาพเห็นไหมคะ แล้วก็พูดว่า that is the man นั่นคือผู้ชายนะคะ นั่นคือผู้ชายคนนั้นนะคะ นั่นคือผู้ชายถ้าเด็กๆจะบอกว่านั่นคือเด็กผู้หญิง เด็กๆจะพูดว่าอย่างไรคะ That is the girl หรือ That is a girl นั่นเองค่ะ เด็กๆลองฝึกพูดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ That is the boy. That is the boy หรือ That is a boy นะคะ พูดได้ แปลว่า นั่นคือเด็กผู้ชายนะคะ นั่นคือเด็กผู้ชาย สุดท้ายค่ะ ไหนเด็กๆลองฝึกพูดสิคะ That is the woman. That is the woman หรือจะพูดว่า That is a woman แต่ถ้าบอกว่า the woman ก็จะหมายถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ เฉพาะเจาะจงไปที่ผู้หญิงคนนี้เลยนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกให้อ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ Page 26 หน้าที่ 26 นะคะเด็กๆ Look, listen and repeat. Look, listen and repeat. มอง ฟัง แล้วก็อ่านตามค่ะ That is Tom. He is my friend. That is Mary. She is my friend. That is Ann. She is my friend. They are my friends. เด็กๆสังเกตนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ T O M ชื่อว่าอะไรคะ ทอมนั่นเองค่ะ M A R Y เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ Mary นะคะ ส่วนคนสุดท้ายคนนี้ชื่อ Ann นะคะ A N N หรือ A double N นะคะ Ann ผู้หญิงคนนี้ชื่อ Ann Mary Tom นะคะเรามาฝึกอ่านประโยคอีกหนึ่งรอบค่ะ That is Tom. He is my friend. That is Tom. นั่นคือทอม He is my friend. เขาเป็นเพื่อนของฉัน He เขาเป็นเพื่อนของฉันนะคะ He ตรงนี้นะคะ แสดงว่าทอมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กๆ ผู้ชายใช่ไหมคะสรรพนามแทนตรงนี้ก็คือใช้คำว่า he นะคะ He is my friend เขาผู้ชายคือเพื่อนของฉันนะคะ เขาคือเพื่อนของฉันนะคะ That is Mary. That is Mary.
นั่นคือ Mary She is my friend. She is my friend. เขาคือเพื่อนของฉันนะคะ Mary ตรงนี้นะคะ ต่อไป That is Ann. นั่นคือ Ann She is my friend. เขาคือเพื่อนของฉันนะคะ They are friends. They are my friends. They are my friends นะคะ พวกเขานะคะ พวกเขาคือเพื่อนของฉันนะคะเด็กๆ คะ ครูเหมียวขออธิบายนิดนึงนะคะว่า ถ้าเป็นผู้ชายสรรพนามแทนผู้ชายจะใช้คำว่า he นะคะ H E นะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงสรรพนามแทนเขาผู้หญิงก็คือคำว่า she S H E she เขาผู้หญิงนะคะ ส่วนคำว่า they นะคะ สังเกตนะคะเด็กๆ คะ they T H E Y they แปลว่าพวกเขาก็คือรวมทั้งทอม เมรี่ และก็แอน ใช้สรรพนามแทนก็คือคำว่า they นะคะ they are นะคะ they are นะคะ โอเคค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองช่วยเช็คประเมินว่าเด็กๆอ่านได้ดี พอใช้หรือควรปรับปรุงค่ะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองลงชื่อของผู้ปกครองด้วยนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ 31 นะคะ 31 หน้าที่ 31 นะคะ Listen and chant. Listen and chant. ฟังและก็มาร้องเพลงกันค่ะ Tall, slim, short, plump. Tall แปลว่าอะไรคะเด็กๆ สูงนั่นเองค่ะ Slim หุ่นดี Short เตี้ย Plump แปลว่าอวบนั่นเองค่ะ อ้าว เราจะมาร้องด้วยกันนะคะ He is tall. She is slim. I am short and I am plump. He is tall. She is slim. I am short and I am plump. เราลองมาแปลประโยคกันนะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย He is tall. เป็นไงคะ He is tall. เขาผู้ชาย ตัวสูงนั่นเองค่ะ She is slim. เขาผู้หญิงหุ่นดี I am short.
ฉันตัวเตี้ย And I am plump. และก็ฉันเป็นยังไงคะ อวบสังเกตนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า I am plump ก็คือฉันอวบนะคะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านนะคะ และให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะในหน้าถัดไปจะมาอธิบายเกี่ยวกับแบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ ในแบบฝึกหัด Say Hello นะคะ ให้เด็กๆฝึกทำแบบฝึกหัด Unit 3 My Friend page 23 23 หน้าที่ 23 นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าจะต้องทำอะไรในหน้านี้ ทำอะไรเอ่ย เราเคยทำมาหลายรอบแล้วเด็กๆน่าจะทำได้แล้วเนาะคะคำสั่งบอกว่า listen and circle listen and circle ฟังและก็วงกลมนั่นเองค่ะในแต่ละข้อมีตัวเลือก 2 ตัวเลือกนะคะเด็กๆนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 ข้อ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว listen to me please ฟังนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ Number 1 A girl, a girl. Number 2 A man, a man. Number 3 A boy, a boy. Number 4 A woman, a woman. ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันเด็กๆสามารถกลับมาฟังซ้ำๆได้นะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ Match match คำว่า M A T C H match ให้ทำอะไรคะเด็กๆ จับคู่นั่นเองค่ะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ จับคู่รูปภาพนะคะ รูปภาพมีทั้งหมดอยู่ 8 รูปภาพนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องจับคู่กับคำศัพท์ให้ถูกต้องทั้ง 8 รูปภาพนี้นะคะเรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกันค่ะ Boy girl Man woman ให้เด็กๆจับโยงเส้นนะคะ โยงเส้นจับคู่กับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ง่ายๆค่ะ เด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ page 25 ในหน้าที่ 25 นะคะ คำสั่ง trace trace T R A C E trace คือทำอะไรคะเด็กๆ ก็คือเขียนตามรอยประนั่นเองค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยงามเลยนะคะ ให้ตรงเส้นด้วยนะคะทีนี้เรามาลองอ่านประโยคกันค่ะ I'm Tim. That is Tom. He is my friend. That is Mary. She is my friend. เขาบอกว่า I'm Tim I'm Tim นะคะ อ่านออกเสียงว่า am นะคะ I'm Tim ฉันคือทิมนะคะ That is Tom นั่นคือทอม คนนี้ชื่อทอมนะคะ ใช่ไหมคะ That is Tom. He is my friend คนนี้เป็นคนพูดนะคะ บอกว่าเขาคือเพื่อนของฉันนะคะผู้ชายคนนี้เป็นคนพูดบอกว่า That is Mary. That is Mary. นั่นคือ Mary นะคะ She is my friend. เขาคือเพื่อนของฉันเด็กๆอย่าลืมฝึกคัดแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ ในหน้าถัดไป page 26 page 26 match match M A T C H match จับคู่นั่นเองค่ะให้เด็กๆจับคู่ H E อ่านว่าอะไรคะ he นะคะ he S H E she she เขาผู้หญิงนะคะ he แปลว่าเขาผู้ชาย ส่วนคำว่า she แปลว่าเขาผู้หญิงให้เด็กๆจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถระบายสีรูปภาพให้สวยงามได้ค่ะทั้งหมดมีกี่ภาพคะเด็กๆ one two three four five six seven 7 รูปภาพนะ seven picture 7 รูปภาพนะคะ ให้เด็กๆโยงให้ครบนะคะ โยงเส้นให้ครบ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆพยายามใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไปหน้าถัดไปค่ะ page 27 page 27 Listen and circle. Listen and circle. ฟังแล้วก็วงกลมค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังครูเหมียวนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว Listen. I am slim. I am slim. Number 2. I am short. I am short. Number 3. I am plump. I am plump. Number 4. I am tall. I am tall. เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถกลับมาฟังคลิปนี้ซ้ำๆได้นะคะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ ในหน้าถัดไป tracks and match Tracks and match ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะแล้วก็จับคู่นะคะ ในหน้านี้ให้เขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ค่ะ โยงเส้นจับคู่ก็คือจับคู่เฉพาะ 4 คนข้างบนนะคะ 4 คนข้างบนนี้นะคะ จับคู่ให้ถูกต้องนะคะ เฉพาะ 4 คนข้างบนนี้เท่านั้นนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านก่อน แล้วก็จับคู่นะคะ อันนี้ครูเหมียวจะไม่อ่านให้เด็กๆฟัง ให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็จับคู่เองนะคะ ในอันข้างล่างนะคะคำสั่งบอกว่า tracks ข้างล่างนี้ให้เขียนตามรอยปะอย่างเดียวเลยนะคะ ข้างล่างนี้ให้เขียนตามรอยปะแต่ไม่ต้องจับคู่นะคะ I am plump. She is slim. I am plump. เขาบอกว่าฉันเป็นไงคะ อวบ She is slim. เขาหุ่นดีนะ I am short. ฉันเตี้ย He is tall. เขาผู้ชายตัวสูงนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ